เวลาเรามีแม่เหล็กเนี่ยเราสามารถทำลายความเป็นแม่เหล็กของมันได้หลายแบบ แบบหนึ่งก็คือใช้ความร้อน อีกแบบก็คืออาจจะไปทุบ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 มันจนสั่นสะเทือนเยอะๆ แต่ว่าอันนี้เราใช้ความร้อนก่อน อันนี้พ่อโก้มีเศษแม่เหล็กเล็ก ๆ ที่แตกแล้วนี่เนาะ นี่มันชิ้นเล็ก ๆ ที่ปลายนิ้วนี่ แล้วนี่มีคลิปหนีบกระดาษที่เป็นเหล็ก แล้วมันดูดกัน เห็นไหมดูดกันได้ใช่ไหมติดอย่างนี้ใช่ไหม โอเค คราวนี้ เราเอาไฟมาพ่นมันซะเลย ทำให้แม่เหล็กเนี่ยร้อนมากๆ แล้วเดี๋ยวดู ถ้าเกิดมันความแม่เหล็กหายไปปุ๊บมันก็จะตกใช่ไหมเพราะตอนนี้มันติดอยู่ ตอนนี้ติดอยู่ตอนนี้เราจะ ร้อนทำให้ร้อนแล้วนะ1 2 3ปิ้ว มาแล้วไฟมาแล้ว เรียบร้อยตกมาเลย พอตกปุ๊บ อันนี้ตกมาบนฟอยล์นี่ ไปดูดใหม่ ไม่ขึ้นแล้วนะแม่เหล็กมันไม่ขยับแล้ว ตอนนี้มันร้อนอยู่นะอย่าเพิ่งไปจับมัน <laughs> แต่ว่า เรียบร้อย เห็นป่ะ ตายแล้วแม่เหล็ก ความร้อนเยอะๆมัน ไว้ในอนาคตถ้าเราเรียนละเอียดขึ้นไปอีกเราจะไปเรียนรู้ว่าข้างในแม่เหล็กมันคืออะไรทำไมโดนความร้อนมันถึงเสียหายเนาะ โอเคแค่นี้ก่อนพอ